วันนี้เราพามาแดกแล้วค่ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุน สูตรแม่กิมอยู่นี่เลยค่ะลาดปลาเค้าเจ็ดสิบแปดนะคะ
เนี่ยกูอ้วนขึ้นเพราะทีมงานนี่แหละ
ไก่มาก็อย่างนี้เลยนะเปื่อยมากไหมไม่รู้ลอง
ไม่ต้องเตือนไม่ต้องเตือน
โอ้โห เขาเรียกวาร์ปคือโดยรวมเขาดีมากๆเลยนะแต่เส้นโคตรเยอะเลยนะกินเส้นไปกี่คำแล้ว
น้องอยากทำศัลยกรรมบ้างได้ปะกลัวผู้หญิงมาจีบปะ
ทำไมเหรออยากโดนผู้หญิงจีบอะกูไม่ไม่เป็นไรนะตามกูไม่หึงกูอยากเห็นเนี่ย
หรือว่าหรือว่าโดนจีบแล้วแต่เกินเกิน
ไม่เป็นไรไอ้รู้สึกดีนะแสดงว่าแฟนไอ้น่ารัก
หัว เออ
วันนี้ก็จะแบบฉีดน้ำหอมตอนเช้าก็คือรีดเสื้อกลิปเนี้ยเป็นพิเศษจากที่เคยแบบผมดำแซมหงอกตลอดตอนนี้ก็คือขอทำสีผมเอาดีๆตามมีอะไรเปล่า ฮะ
อ้าว
เรื่องปะเนี่ย
คิดถึงปลา คิดถึงปลาเออเดือนเดือนหนึ่งอะเจอกันสองทีอะคิดถึงปลามีคนคิดถึงเธอด้วยตามมาสวัสดีครับ
อ้วน
โอ้ยแวบแวบ สวัสดีครับสวัสดีกล้องนี้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับอ้วนที่ไหนเขาเรียกตูตะน่ารัก
กูอ้วน
ตอนนี้หน้าเขาใสทุกคนหลังจากที่ไปเกาหลีกับเราก็คือ
ไม่ได้ทำอะไร
ไปสอยครีมมาไม่ได้ทำหน้านางเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองอ่ะผู้ชายอ่ะเนาะเราก็บอกเฮ้ยต้องทาบ้างอะไรบ้างทาทุกวันทุกวันทุกวันค่ะเฮ้ย เชิงใสว่ะคราวนี้แล้วติดเลยยิ่งกว่าฉันอีกตอนตอนก่อนนอนก็แบบ เช็ดโทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยจริงจังมากหน้าใสเนาะแต่วันนี้เราต้องตะลุยจริงๆเราต้องกินจริงๆเพราะว่าได้กลิ่นแล้วตอนนี้แค่ยืนตรงนี้ได้กลิ่นนะ
กินอะไร
กลิ่นควันรถ อ้าวเงียบด้วย อุ้ยเงียบเลยอ่ะ กลิ่นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นเมนูที่ฝ้ายชอบมากซึ่งเข้าใจว่าหลายๆคนที่กำลังรอดูคลิปก็รอดูช่วงนี้แหละคือปุยปุยลุยแดกแฟนๆรอดูปุยปุยลุยแดกวันนี้เราพามาแดกแล้วค่ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุน สูตรแม่กิม
ใครคือแม่กิม
แม่กิมเป็นใครไม่รู้แต่แม่ปุยแม่ปุยมากินอยู่นี่เลยค่ะลาดปลาเค้าเจ็ดสิบแปดนะคะมาค่ะทุกคนเรามากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรแม่อุ้ยมีไอติมด้วย <laughs> มีหวานเย็นด้วย <laughs> เฮ้ยน่ากินเธอ
ทางไหนทางไหน
ตอนแรกก็ไม่หิวแต่ตอนนี้หิวแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ตรงนี้เขาก็บอกเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำดำมีอันนี้ด้วยนะก๋วยจั๊บยวนด้วย คุณค่ามีแบบมียียวนด้วยนะมีป้ามีปลาต้องโกมีหมูสะเต๊ะมีขนมเบื้องแล้วก็มีฝรั่งแช่บ๊วยมีโตเกียวนะคะด้วยโตเกียวนะคะนะคะอ๋อนั้นโอเค
มุกคนนอนน้อยอ่ะ
มุกคนนอนน้อยนอนน้อยแต่นอนนะทุกคนเดี๋ยวคิดถึงแฟนๆ YouTube มาก
เขาถามหากันแล้วค่ะ
คือเขาบอกว่าให้ลงคลิปบ่อยๆยิ่งลงน้อยยิ่งไม่ดีนะป้าเราต้องถ่ายเยอะๆเข้าใจไหม
ไม่ทีมงานเขาสะดวกกันหลังเที่ยงคืนไม่รู้หรอ เออถ้าหลังเที่ยงคืนเนี่ยสะกิดมา
เราต้องไปนี่เลยเราต้องไปเเดินตลาดนัดยามค่ำคืนอ่ะมากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก่อนนะคะตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นน้ำดำเขามีมอไซค์บิดอยู่ข้างๆด้วยนะคะแล้วก็มีน่องไก่ตุ๋นปีกไก่ตุ๋นข้อไก่ตุ๋นขาไก่ตุ๋นเลือดไก่ตุ๋นและเขาก็เขียนเลยว่าพริกเผ็ด
อืม
ป้าเส้นอะไรคะ
เส้นเล็ก
อุ้ยพริกน่ากินมาก
นี่เอาเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กน้ำทุกอย่างค่ะ
เล็ก ไม่ผัก
อุ้ยเด็กน้อยไม่กินผักอุ้ยพริกดูดีมาก นี่คือเขาบอกว่าพริกเผ็ดมากนะคะทุกคนเส้นเล็กน้ำสองเลยจ้ะอีกชามหนึ่งปกติมีผักได้เห็นพริกก็คือน้ำลายแล้วดิฉันเป็นสาวกก๋วยเตี๋ยวไก่เฮ้ยมาแล้ว
คะ
มาแล้ว
มาแล้ว
จ้า มาแล้ว
โอ้ย
อุ้ยไม่เอาตีน
เท้าเคย
ไม่เอาตีนไก่
ใช่
อ่ะเธอเออเอาตีนกูไหม
เอาเอาไปเลยเอาอะไรไม่เอาฟักกูกินเอานี่ดิ
ว้ายตายแล้ว ชามใหญ่มากขอชิมน้ำก่อนนะ อุ้ยอร่อยอ่ะ อันนี้คือไว้ใส่กระดูกเนาะ
อ่ะน้อง ไอ้กลัว
กลัวตีนไก่ปะ
ใช่
ขอใส่น้ำส้มก่อนจริงๆน้ำซุปเขาดีอยู่แล้วนะ เฮ้ยทำไมตีนเยอะจังเลยอ่ะ
แก้ว <chuckles> ไอ้ก็ลืมบอก
ทำไมตีนเยอะอ่ะ
ลืมบอกน้องเข้าไปเมื่อกี้โอ้โหเส้นก็เยอะ
สุดๆเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ
ดูดิ โอ้โห
น้ำส้มสาม
สามหรือสี่ไม่รู้จำไม่ได้ละ
สี่เหรอ
เอามาเอ้ยตามอย่าชนดิ
เนี่ย มึงก็ไม่เคยถอยอ่ะมึงอ่ะ
ไม่ถอย
กูก็ไม่ถอย
สองเองขอ
พอก่อนพอก่อนเออใส่อันนึงเออพอ
ขอลองขอลองเราเห็นพริกเนี่ยเราชอบกินมากเพราะว่ามันเป็นพริกคั่วเนาะพริกคั่วพริกผัดนะคะ
อ๋อน้ำปลา และเส้นก็ไม่ปานีกันเลย
เส้นไม่ปานีอุ้ยพริกหอมมาก
เนี่ยกูอ้วนขึ้นเพราะทีมงานนี่แหละ
ขออีกหน่อย พริกเขาอร่อย
มันเผ็ดนะ
เผ็ดอะอร่อยพริกดีมากทุกคนมันต้องเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ
อร่อยน้ำซุปอร่อย
อร่อยอร่อยจริง
อร่อยมาก
ไปโซโล่เลย
ให้เครื่องเยอะ สิ่งหนึ่งน่ะไม่ตรงสเปคไอคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
อืมอืม
หืม
ไม่ได้แจ้ง
นางเมียน้อย
ลืมแจ้ง ไม่รู้เห็นไหมไวกว่าหนูอีก
นางเมียน้อย
เฮ้ยแต่ร้านนี้อร่อยน้ำซุปอร่อย
ไก่มาก็อย่างนี้เลยนะเปื่อยมากไหมไม่รู้ลอง
ไม่ต้องเตือนต้องเตือน ท่านผู้ชมด้วยว่าการกินพริกแบบพี่ฝ้ายเนี่ยอันตรายนะห้ามลอกเลียนแบบว่านางกินพริก เยอะ
สำหรับฝ้ายพริกเขาเผ็ดไหมมันน่าจะเผ็ดสำหรับหลายๆคนเลยแหละ
เผ็ดมาก
ไส้ไม่เผ็ดเหรอคะ
อืม ครับ
ขอบคุณครับ พี่ฝ้ายไม่ปกติพี่เนตรคือจริงๆแล้วอ่ะเผ็ดมันไม่ใช่รสชาติเผ็ดนะทุกคนเผ็ดมันคือการระคายเคืองถ้าเกิดเรากินเผ็ดเยอะๆเข้าเหมือนกระพุ้งแก้มลิ้นเรามันก็จะทนกับสารไอตัวแคปไซซินในพริกได้เนาะมันก็จะไม่เผ็ด
หนูรู้ป่ะว่าทำไมกินเผ็ดถึงต้องท้องเสีย
รู้
เพราะ
บางคนเขาไม่สามารถใช้คำว่าย่อยก็ไม่ได้สิรับสารในนี้ได้สารในพริกอ่ะได้ได้ดีเท่าที่ควรคือจัดการไม่ค่อยได้แล้วมันไปถึงลำไส้ปุ๊บมันระคายเคืองในตรงนั้นมันก็จะจู๊ดเลยค่ะบางคนทานเผ็ดแล้วก็ออก
นี่ ไอ้ศึกษามาแล้ว เราเฉลยท้ายคลิป
คือดีมากอะอร่อยอะ
เราไม่ถามคุณหน่อยเหรอ
เออ
ไม่ นี่ไปอ่านมาเขาบอกว่าสารแคปไซซินเนี่ยกินแล้วมันเผ็ดใช่ไหม
อ่ะ
พอมันเผ็ดแล้วปุ๊บเนี่ยคนก็กินน้ำเยอะเพื่ออะไรเพื่อที่ว่ามันเขาต้องการที่จะไล่แคปไซซินออกจากร่างกายให้มากที่สุดมันก็เลยทำให้ลำไส้บีบตัวน้องพอลำไส้บีบตัวแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ท้องเสียแค่นั้น
ทำไมทฤษฎีแล้วไม่เหมือนกันเลยวะแต่ก็น่าจะคล้ายๆกันชอบมากหัวไชเท้าป้าป้าเอาไหม
หืม
แบ่งให้เอาไหม
น่า
อือหือ ร้านนี้อร่อยจริงทุกคน
อร่อย
มันเป็นน้ำดำแบบไม่ได้รสชาติแบบเข้มจนกระทั่งแบบซดไม่ได้อะ
อืมมาละตื่นละตื่นละน้อง
ตื่นแล้วเล่นเลย
ไอ้พูดไอ้ไอ้ตื่นละ
เขาจะมีน่องมีปีก
ตื่นละ
ปีกน้อยแบบนี้
เขามีเส้น เส้นอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีเส้นสีตาม
ทีมงานเขาสนุกเนาะพี่กินแล้วพี่ก็อ้วนออกอ้วนออกอ้วนออก
แต่อ้วนหน้าใสเลยพี่ตามอ่ะ
กูอยากจะผอมแล้วเนี่ย
ดีแล้วตุ้ยนุ้ยดี
เออ
อ้วนแล้วหน้าใสเพราะมัน
มันอึดอัดมากรู้ป่ะเสื้อผ้าใส่ไม่ได้หวัดดียาย
จ้ายาย
ช่วยยาย
ยายซื้ออะไรไอ้ขายอะไร
มีมีขโมยมีกล้วย
ไหนดูหน่อย
นั่นกล้วย
กล้วยอ๋อ
นี่ขโมยร้อยเดียว
ไหนกล้วยยายฟักทองยายนี่มันฟักทองยายขายยังไง
ร้อยเดียวน่ะ
อันนี้ล่ะ
ร้อยเดียว
อันนี้ละนู้นล่ะ
ก็ร้อยเดียวเหมือนกัน
สามถุงถุงละร้อยอย่างเงี้ยเหรอสามร้อยเหรออ๋อนี่กล้วยอยู่นี่
ตามถูก
โอ้ ตังอ่ะป้าตังเอาหมดเลยนะ จะได้กลับบ้านนะ
ยังไม่กลับฉันยังอยู่
โอ้โหโชคดีมากเลยที่ยายยกมาแค่สามถุง
ฮะ
ยายมาจากไหนบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
บ้านอยู่ดอนเมืองจ้ะ
บ้านอยู่ดอนเมืองยายเดินมาเนี่ยนะ
เดินก็ถึงแล้ววันนึงอ่ะ
มายังไง
ขึ้นแท็กซี่มา
ขึ้นแท็กซี่มา ไม่ธรรมดาหรอก
เท่าไหร่
ขึ้นแท็กซี่มาขายของสามร้อย
ทั้งหมดเท่าไหร่
ฮะ
เขาไม่ขายรถที่บ้านมีก็ไม่เขาไม่ส่ง ให้อยู่บ้านเฉย
อ๋อ แล้วทำไมยายต้องอยากมาทำด้วยอ่ะ
ฉันอยู่เฉยไม่ได้เดิน อยู่เฉยเดินไม่ได้เลยนะ
ไปทำน้ำพริกกับหนูไหม
ยาย
ไปไหม ไปเปล่าไม่อยากอยู่เฉยๆอ่ะ
ไม่อยากอยู่เฉย
เอาก็ไปทำน้ำพริกกับหนู
ไม่ไม่ไปจ้า
หนูขายน้ำพริกไง
หลาน
เอาเลี้ยงหลาน
จ้า
สรุปยายอยู่เฉยๆหรือว่าเลี้ยงหลาน
ยายมีลูกทั้งหมดกี่คนนะ
ทั้งหมดหกคน
โอ้โหยายมีลูกหกคน
เหลือสอง
ไม่ทำไมทำไมขยันจัง
อ๋อ
อะ
เออ
ทำไมขยันจังเลย
เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรคุมแล้ว
<laughs> นึกว่าบอกมาก่อนทีวีไม่ค่อยมียายแข็งแรงนะจ๊ะ
แข็งแรงแข็งแรงนะยาย
จ้าอุ้ยเซ็กซี่ด้วยข้างหลังมีเชือกฟางมัดอยู่
ไม่สักพักยายเดินกลับมาอีกเอาอีกสักหกถุงไหมหนู
เราก็อุตส่าห์ว่าเออถ้าแกได้ขายหมดแกได้กลับเปล่าเลย
เดี๋ยวยายไปเอามาใหม่
นั่งแท็กซี่มาด้วยครับ
ชอบตรงนี้แหละหมดแล้วค่าแท็กซี่ตะเกีย เฮ้ยเลือด อื แวะคุยกับยายตั้งนานยังร้อนอยู่เลยอะ
ไม่คิดว่าอยู่บ้านเมียบังคับกินแล้วมาถึง YouTube ทีมงานก็ถาบังคับกูกินอีก น้ำหนักพี่อ่ะตอนคบพี่ป้ายแรกๆห้าสิบหกตอนนี้ให้ทายเท่าไหร่เมย์
เจ็ดสิบห้า
มึงทายใกล้วะน้องมันทายใกล้อยู่แล้วว่า
เฮ้ย ก็เดี๋ยวก่อนขอเคลียร์นะใครบังคับมึงกินครับ
นะ
ฉันก็กินของฉันคนเดียวตีน ตีนเขากินกันยังไงให้ให้ให้นี่อะไร นี่เรียกอะไร
เมื่อก่อนมึงนี่กินไม่กินเอ้ยไม่ไม่เคี้ยวแล้วนี่
เออให้นี่เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
ลิ้นเป็นไรก่อน
อาชีนไก่เหรอกินได้เหรอ กินได้กินได้เหรอ
ฮะ
ไม่เล่นด้วย
กูกินแล้ว อือหือ โอ้โห
เปื่อย
เขาเรียกวาร์ป
หลังจากรอคุณป้ายกินช้ามากเราจะไปต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวจับยวน
อะไรนะ
ร้านใกล้
ก๋วยเตี๋ยวจับยวน
ก๋วยจับยวน
ๆรู้จักไหม ไอจะบรรยายตอนหนูกินแล้วกันให้เริ่มภาคยัง
หักแล้วค่ะ
เอาแล้วนะ เอาเป็นเรือหางยาวปะ
เป็นรอร้านก๋วยจั๊บยวนก็ได้ปะ
เฮ้ยทำไมน้องกินช้าเร็วดิกินเร็วกว่านี้
ตามเอาทั้งข้อทั้งตีนมาให้กูหมดเลยอะ
โอ้ โห
อือหืออร่อยว่ะ
โหคนอะไรกินก๋วยเตี๋ยวก็สวย
คือโดยรวมเขาดีมากๆเลยนะแต่เส้นโคตรเยอะเลยนะกินเส้นไปกี่คำแล้ว
เส้นเยอะเยอะมากน้องอยากทำศัลยกรรมบ้างได้ปะกลัวผู้หญิงมาจีบปะ
ภาวนาอยู่ภาวนาให้มึงไม่ตกเก้าอี้อะตอนเนี้ย
เฮ้ย
ทำไมเหรออยากโดนผู้หญิงจีบอะกูไม่ไม่เป็นไรนะตามกูไม่
<laughs>
หรือว่าหรือว่าโดนจีบแล้วแต่เกินเกิน
หึงกูอยากเห็นเนี่ย
ฮะ
อืม มีคนจีบป่ะ
ฮะไม่มี
มีเดี๋ยว
นั่นแหละ
มีมีบ้านป้าเลย
เสียงสูงเสียงสูง
ไม่เป็นไรไอ้รู้สึกดีนะแสดงว่าแฟนไอ้น่ารัก
หัว เออ
เฮ้ย
ทำไมพูดผัวล่ะคะ
อ่ะทำไมอ่ะทำไมคุณจะพูดผัวไม่ได้
ไม่
ไม่สรุปใครมาจีบมึง
ไม่มี
มึงอยากรู้ไหมมีคนจีบกูเปล่า
ฮะ <laughs> มึงรีบกินให้หมดกูกูจะไม่กินแล้วนะก๋วยเตี๋ยวจับ
ก๋วยเตี๋ยวจับทุกคนไปกินต่อก๋วยจั๊บยวน
ไหนมาฝน
อุ้ยก๋วยจั๊บเวียดนามนี่ไงถึงแล้วก๋วยจั๊บเวียดนาม
น้อง
เธอ โอ้อยู่นู้นเลย
นู่นนู่น นู่น
นี่นี่ร้านนี้น่ากินมาก
ไกลบ้านเลยไปไปไป
คนเยอะน่ากินมาก
ไปไป จะวิ่งทำไม
ชอบกินก๋วยจั๊บยวนใส่พริกไทยเยอะๆอร่อยเลยเจ้าเนี้ยป้าโคตรดี
ฝืนใจมาก
เฮ้ยเรากินแบบว่าทำไมเราเป็นอย่างเงี้ย เรามาถึงแล้วเราก็แบบว่าตึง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 เข้ามาที่เจ้านี้เลยแล้วก็ได้กินเลยแปลกมากทุกคนแปลกแต่จริง
ใช่ งงมากทำไมอยู่ดีเขามารอ
อันนั้นน้ำส้มเหรอแล้วฝ้ายเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บยวนที่สุดรองจากก๋วยเตี๋ยวใดๆนะ
โอ้โห
จะชอบกินก๋วยจั๊บยวนมาก
กระดูกเปื่อยมาก
น้องไม่มีใครรู้แฟนๆเขาไม่รู้ว่าหนูกินกระดูกได้
ฮะ
โชว์เลย
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอคนก่อนเดี๋ยวเล่นด้วย เฮ้ยไอ้นี่เขาเยอะมากป้ากระดูกเล้งอ่ะกระดูกเขาเยอะชิม
โอ้โห
โคตรอร่อยเลยอ่ะจะว่าไหมอ่ะ
ทำไม
ไอชอบอ่ะเป็นคนชอบพริกผัดอ่ะจริงๆอ่ะพี่ชอบกินพริกเพราะว่าชอบกลิ่นมันด้วยนะหอมอันนี้เยอะมากค่ะเล้งนะคะตรงนี้ก็คืออยู่ถัดจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มานิดเดียวเองชื่อร้านอะไรก๋วยจั๊บยวนตรงเนี้ย
กับเวียดนาม ก๋วยจั๊บเวียดนาม
ชื่อชื่อร้านก๋วยจั๊บเวียดนามเลย
อืม อยู่ใกล้ๆกันเลยฝั่งตรงข้าม
เดินมาไม่กี่ก้าวถึงเลยแล้วเขาให้เนี่ยดูดิหมูยอเต็มเลยแล้วก็มี เล้งเปื่อยๆ เต็มเลย อืม ป้าอร่อยมาก เฮ้ยเปื่อยจริง จริงๆมันอ่ะจริงๆยังไม่ทันกัดเลยดูเนี่ย โอ้โห โอ้โหซื้อเลยแล้วกัน
น้อง
อร่อยอยากให้มากินมันไม่ไกลด้วยมันอยู่แค่ตรงลาดปลาเค้าเองเขาเรียกอะไรนะกมสิบสองเหรอ
กมสองครับกม
กมสองแล้วก็เข้ามาตรงลาดปลาเค้าเจ็ดสิบแปดเจอเต็มเลยไม่ใช่แค่ก๋วยจั๊บแต่ว่าแนะนำ
อร่อย จอดรถเยอะเลยนะจอดรถอ่ะ
ที่จอดรถก็มีเยอะแต่ที่เราแนะนำก็คือมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยจั๊บอร่อยมาก
จริงๆก็แนะนำบางเวิร์กแหละ เนาะ
ใช่แต่หมายถึงว่าร้านที่เราได้กินแล้วไงร้านที่เราได้กินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยจริงแถวๆเนี้ยคนเยอะทุกร้านเลยแปลกแต่จริงแต่ว่ามันอร่อยไง เฮ้ยแล้วหมูยอให้เยอะไปไหนก่อนคือคือปกติเขาก็ให้แบบนี้อยู่แล้วนะไม่ได้ว่าเรามาถ่ายรายการอ๋อเขาไม่รู้
เนี่ย
เมื่อกี้ทีมงานมาสั่งก่อน
ด้วยใช่ไหม เฮ้ยเขาให้หมูยอเยอะไปป้า ให้เยอะเกินไปเขาเอากำไรที่ไหนชามละเท่าไหร่เองผู้ชายค่อยๆเอาช้อนตักเนื้อจากเล้งชะนียกดูดยกดูด เออแล้วถ้าต้องเลือกอ่ะก๋วยเตี๋ยวไก่กับนี้ป้าเลือกอะไร
ฮะ ชอบยาก
เลือกยากเนาะ
อร่อยทั้งคู่
เลือกยากจริงๆนะเนี่ย
จริงจริงๆนะร้านปิดดึกอย่างเงี้ยกำลังได้ที่เนี่ยมันใช่เลยนะร้อนๆอ่ะตื่นเลย
ออกมาใช่
อืม
หมายถึงไปไหนมา
มันสั่งๆหน่อย
หลังเที่ยงคืน
หลังเที่ยงคืนอ่ะ
ร้านปิดอะออกมาต่อกันเยอะ
ได้
หมายถึงไปไหนกันมาเหรอ
ไปติชชึ่งไง ไปคาเฟ่อย่างเงี้ยน้อง
ทำไมมึงดูเปรี้ยว จังอะตาม
coffee shop อย่างเงี้ย
มีคนมาจีบแน่เลยค่ะ
พี่ว่ามันแปลกๆเดี๋ยวมึงระวังกูแรนดอมตามโทรศัพท์ไม่เคยจับอยู่ดีกูแรนดอม
<laughs>
ไม่เช็คเลยใช่ไหมคะ
รหัสกูก็รู้ ไม่เคยเช็คเลยเลย
นานไหมนานยังคะหรือว่าไม่เคยเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่คบกันมาเลยอะ
ไม่เคยเช็คโทรศัพท์
ไม่เคยเลยไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลย
แล้วพี่ตามเช็คพี่ฝ้ายไหม
ไม่เช็คแต่ตาแม่งจะหลุดออกมาแล้วนะ
ไม่เคย
เนี่ยเหมือนผู้หญิงอะ
เหมือนไอ้ที่เอาไปเล่นเลยไหมเอาไปเล่นเลย
คือแบบเวลาเวลามีใครใช้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นางจะเหล่แต่พี่ไม่เช็คไม่เคยเช็คเลย
มึงก็ว่าไปที่มึงถอดลูกตามาวางไว้บนหัวเตียงกูอะมึงไม่ว่าเลย
ไม่เคยไม่เคยเช็คเพราะถ้าไม่เช็คคือไม่เช็คเลยแต่ถ้าจะเช็คเมื่อไหร่ต้องให้ไม่ให้ไม่ได้
อย่างเช่นตอนนี้
อย่างเช่นตอนนี้
หยอกหยอก
น้องแฟนคลับไอ้ดูเยอะระวังโดนลุมนะ เออพูดจริงอ่ะเดี๋ยวคอยดู
เหรอ แฟนคลับฉันก็เยอะ
เออ
พี่ตามมีความแปลกเยอะมากช่วงนี้ จริงๆเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ชายมั่งละอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคุณเคยทำอ่ะ
มีคุณวิรุธไหมมีคนชื่อวิรุธไหม
ว่าไง
อุ๊ยช่วงนี้ทาครีมเยอะด้วยดูแลตัวเอง
อืม
แต่รู้เนี่ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้ชอบผู้ชายคุณหมี
อ่า
อ่า
นั่งนั่งอยู่แล้วก็ดึงหนวดที่แบบเป็นส่วนเกินดึงให้เนียนเดี๋ยวนี้ก็จะแบบฉีดน้ำหอมตอนเช้าก็คือรีดเสื้อกริปเนี้ยเป็นพิเศษอยู่ดีขอทำสีผม จากที่เคยแบบผมดำแซมหงอกตลอดตอนนี้ก็คือขอทำสีผม ยินดี
มึงอะพากูไปทำทั้งนั้นอะ
เอาดีๆตามมีอะไรเปล่า ฮะ
อ้าว
มีเรื่องปะเนี่ย
เออเขินเขินเป็นเรื่อง
จริงพี่ว่า
พี่ฝ้ายไม่กินเลย
ไม่มีอะ
จับผิด
กินของหวานเลยเร็ว
ตามคนละหมัดไหมเอาคนละหมัดไหม
พี่ฝ้ายแปลกไหมคะช่วงนี้พี่ฝ้ายแปลกไหม
ไม่แปลกนะปกติไม่ ไม่มีอะไรแปลกเนาะ
ไม่ต้องมาน็อกค่ะ
<laughs>
แต่บางทีมันก็รู้สึกดีนะที่มีคนมาชอบแฟนเราอะโรคจิตป่ะ
กูว่ามึงกูว่ามึงเริ่มโรคจิตแล้วล่ะ
เพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขา
<laughs>
เฮ้ยเขาก็ใช้ได้นะเว้ยมันก็แบบมีคนชอบเหมือนกันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกให้อารมณ์มันมีความแบบวูบวาบบ้างโมโหหึงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะปกติคือมันมันเหมือนเห็นหน้ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะมันไม่รู้จะหึงอะไรอ่ะแต่ถ้าแบบรู้ว่ามีคนมาชอบเขาบ้างอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตายแล้วอันนี้คือสิ่งมีค่าที่ฉันแบบจะประมาทไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นของตายไงตามเนาะ
อ่า อ่า
อืม
ดิว
เอาไปให้สุด
ดิว
ดิวอะไรของมึงเนี่ย ไม่ดิวกูจะไปกินขนมแล้วไป
เอาเผื่อมีคนมาชอบไอมั่ง
ไม่ดิวกูไม่ดิวไป
อุ้ยแข็งมาก
โคตรอิ่มเลยอ่ะจริง
ไอ้ที่เคาะนี่แข็งๆนี่คืออะไรอ่ะ
กล้ามเนื้อไง
เหรอ
อืม
เขาหล่อขึ้นไหมหล่อขึ้นไหม
คอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มา
หล่อป่ะ
อ้วนอ้วนอ้วนเยอะ
ไม่แต่เราดูหล่อขึ้นนะตาม
อ้วน
หน้าใส
อ้วน
หล่อขึ้นเนาะ
อ้วน
นี่ ต้องล้วงกระเป๋าต้องเท้าสะเอว
มันนั่งไม่ได้ไงพอนั่งแล้วมันติดพุงไงอ้วน
น่ารักนะตุตะนะคะทุกคนคู่รักนักกินเส้นทุกคนแต่จริงๆไม่ค่อยกินเส้นกันด้วยนะสองคนเนี่ย ชอบกินเมนูเส้นๆแล้ววันนี้ก็คือฟินมากนะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็มากินก๋วยจั๊บยวนตรงนี้อยากจะแนะนำทุกคนจริงๆต้องมากินเราอะยังไม่อิ่มแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินต่อ
อร่อย
ให้ร้านไหน
ให้ร้านไหนหูย
ให้ทั้งสองร้านเลย
ให้ยากมากเลยอะ
ใช่ป่ะเบสสองร้านเลยให้เลือกคนใดคนหนึ่งได้ป่ะ
อ่า
อุ้ยตามกูหมั่นเขี้ยวมึงแล้วนะมึงเลือกมาร้านหนึ่งเดี๋ยวนี้ ร้านเดียว เร็วมึงจะมาสองร้านไม่ได้
<laughs> นี่ นี่เวียดนาม
แม่เอาเวียดนาม
อุ้ยชอบชอบสาวเวียดนามเหรอคะ
<laughs>
เอาชอบสาวเวียดนามเหรอ ฮะ
กูชอบก๋วยเตี๋ยวจับยวน
ก๋วยเตี๋ยวจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปป้าชอบร้านไหนไหนบอกสิ
<laughs> ร้านนี้ไงเตี๋ยวจับยวน
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวจับยวนมันบ้านไหนวะ
ใช่
เดี๋ยวจับยวน
กระดูกอร่อยน้อง
ป้าชอบก๋วยเตี๋ยวไก่มันใหญ่มันจุก ตีนเตินข้อเปื่อยหมดเลือดก็สะอาดไม่มีกลิ่นน้ำซุปอร่อย
ไม่อันนี้ก็อร่อยลองให้ให้ให้คุณผู้ชมมาเลือก
อ่า
รู้อ่ะเจ้านี้ก็อร่อยไม่ได้บอกไม่อร่อยมันเข้าใจปะเนี่ย
เลือกเลย จริงบ้านพี่ตามหรือว่าบ้านพี่ฝ้ายถ้าบ้านพี่ตามเลือกก๋วยเตี๋ยวจับยวน
ก๋วยเตี๋ยวจับยวนยังก๋วยเตี๋ยวจับยวนอยู่
ก๋วยเตี๋ยวจับยวนถ้าเลือก
พี่ตามเลือกก๋วยเตี๋ยวจับยวนพี่ฝ้ายเลือกก๋วยเตี๋ยวไก่
บ้านพี่ฝ้าย ก๋วยเตี๋ยวไก่ยวน
อ่า
พี่ว่านะจริงนะแม่งเป็นคนเวียดนาม
มี ชื่ออะไรนะวิรุธ
<laughs>
นั่นแหละทุกคน เนาะ บางอย่างมันก็ทดแทนกันไม่ได้มึงกะว่าคลายเส้นกูรู้กูจะหายเส้นตึงเหรอตามฮะล้อเล่นนะทุกคนไม่มีอะไรหรอกเรื่องผู้หญิงปันนั่น
<laughs> เออ
ไม่มีอะไรแบบนั้นจริงๆนะคะไม่ใช่ตากล้องเนาะอื
ไม่ใช่ตากล้อง
มทุกคนอยากจะให้เรามากินกันที่นี่นะคะแล้วก็เราสองคนก็จะไปหาเมนูเส้นๆอย่างนี้กินกันอีกคือในช่วงปุยปุยลุยแดกอ่ะเราก็จะพยายามไปกินหลายๆที่นะคะไม่ว่าจะเป็น feel แบบไหนก็ตามเราก็จะไปแล้วก็จะทำให้เยอะขึ้นป๊าป๊าไม่ไหวแล้วสงสารคนดูสงสารทีมงานเข้าใจไหมตาม
ใช่ คือยังไงวะ
มึงต้องให้คิว ใจป่ะทีมงานว่างกลางคืนเราก็ต้องมากลางคืนตลาดนัดกลางคืนมันมีเยอะแยะกลางวันทีมงานลาบ
กูเหรอ
อ๋อกลางคืนเขาโค้งไง
เออเขาว่างกลางวัน
เราเราถ้าอยากสนุกต้องเจอทีมงานตอนตีสองทุกคนกำลังได้ที่กันเลยแต่ละคนฮาแน่นอนฮาแน่นอนจริงๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
เอาปะล่ะเมย์เอาให้เมาเลย
ไม่เอาเราออกสื่อป้าจะมาพูดเมามือได้ยังไง
เอาเดี๋ยวนี้สื่อเขาเปิดกว้างไง
ปวดก้วงไม่มี
ใช่ป่ะเบสสื่อเขาเปิดกว้างป่ะ
เออไม่ได้แล้วเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะก็ใครชอบอยากเห็นพวกเราสองคนไปกินก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆอย่าลืมกดซับตะไคร้กันด้วยนะคะเพราะว่าเราสองคนก็
กิน สับตะไคร้เก่าไปแล้วเขาไม่ใช้แล้วรู้อายุหมดเนี่ยปักตะไคร้
ใช้คำว่าอะไรอ่ะใช้คำว่าอะไร ปักตะไคร้
โอ้โหเก่ากว่า
อย่าลืมปักตะไคร้กันด้วยนะคะเนาะเพื่อไม่ให้ฝนตกอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะทุกคนฝากด้วยนะคะรอบหน้าจะไปกินโอ๊ะ
ไม่แต่หนูบอกไปด้วยว่าจากนี้ไปจะกินเยอะๆแล้วทีเนี้ย
รายการจะได้ปิดไหมเอาจริง
บอกเขาไปด้วยแล้วบอกบอก
บอกว่าอะไร
บอกว่าจะกินเยอะๆแล้ว
กินอาหารเวียดนามเยอะ
เออจะไปกินอะไรหลายๆอย่างเยอะๆให้ให้เห็นเยอะๆจะอยู่ไกลลึกแค่ไหนก็จะไปบอกไป
อ๋อคืออย่างนี้
ใช่
มันบอกว่าต่อไปนี้มันจะไม่เข้ารายการด้วยแล้วเวลาที่ฝ้ายไปถ่ายรายการจะไปไกลแค่ไหนก็ไปได้เลย
ใช่
จะไม่ไปด้วยแล้ว
ๆแปลก
นางก็จะไปตามทางของนาง
ไปหาอาหารป่ากินด้วยบอกเขาไปด้วยไปดิบอกบอก
ค่ะเดี๋ยวจะไปหาอาหารป่ากินด้วยนะคะรอติดตามว่าเราสองคนจะไปลุยแดรกกันที่ไหน
บอกเขาไปด้วยว่าแถวเวียดนาม
เฮ้ย เฮ้ย ผมมีรุดพูดอะไรออกมาเนี่ย
ไอ้ตามนะแล้วถ้ากูเล่นนะมึงอย่าได้มาหึงหากับกูเชียว
ไม่น้องไอ้ตากล้องมันหยีตาใส่กูมันบอกว่าอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อย่างเงี้ย
ไม่แล้วกูเล่นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้
มึงอยากรู้ไหมว่าหนุ่มใต้กูคุยกับใครอยู่
<laughs>
กูชอบอยู่แล้วคมๆเนี่ย ไม่ได้อยากได้ตีๆอยู่แล้ว
มึงเอามีดไหม
ทำไม
คมๆอ่ะ
ทำไม
เออ
โอ้โหคมกว่ามีดกูก็โดนมาแล้วโอ้ไม่อยากจะขิงตามปิดรายกา
ปิดรายการดีกว่า
ร
อืม
บ๊ายบายเลยค่ะ ไปแบบนี้